สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
God of Pie Reaction นะครับก็ครับ
ไปครับ วันนี้เราจะมา reaction ต่อเนื่องกับเพลง
Academy ของ Saran
ของสลันนะครับผมจากคำแนะนำของน้องน้องธีรวัตรบุตรดี
โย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 
บอกว่าขอ Academy ของสลันหน่อยครับ ได้เลยครับผมเพราะว่าเราไม่ได้
อืม
reaction น้องสลันมาสักพักเนาะ
สักพัก
เราจะมาตามติดผลงานของน้องสลันกันบ้างนะครับคุณผู้ชมนี่เลยครับเพลงนี้ นี่ Academy นะครับ เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคนดู สองจุดหก ล้านคนเป็น Official เอ็ม วี นะครับผม BlackHeart อ๋อมี featuring กับ พี ซิก ไอ ซี เค ก็น่าจะเป็นกลุ่มแก๊งของน้องๆเขานั่นเองนะครับผมฝากกดติดตามแล้วไปชมกันเลยครับ
ไปเลยครับ
อ่าฮะ ขึ้น เอ็ม วี มาก็คือแบบภาพสวยมาก ทำนองแบบนี้เราขนลุกนะ เรารู้สึกว่ามันเป็น passion อะ
เพลงนี้คือน้องมีความอินเตอร์มากเลย
น้องโตขึ้นเยอะนะครับคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนจากรายการ The Rapper เนาะ เขาเป็นแบบคนคนผิวสีที่แบบ น่ารักอะ่ะ
มา มา
มันมีความสุข
อืม
เออ มันมีความสุข บีทแบบนี้ทำนองแบบนี้เนาะ หวังทุกคนจะมีความสุขไปกับเรานะครับ
มาจากนี้ต่อไปกูขอสัญญาว่าเหี้ยอะไรไม่ดีกูจะตัดทิ้งไปเอาเลยสัตว์ช่วยมึงตัดสินใจ
เรายังไม่เคยดูนะฮะทุกคน เพิ่งจะมาดูนี่เลย
ตัดลิงก์ใครอะกูไม่สน แม่กูต้องคอไม่โต แกกูต้องนอนสบายมีสาวให้เพื่อนกูต้องดอ
Black Heart อ่ะ โอ้ก็หลายคนหลายคนมากๆเป็นสิบ
ปีอะไรนะ
Black Heart
ดองไม่หดอะไรสักอย่าง
เอาจริงเหรอ
น้ำตาที่เหลือมันยังไม่พอให้หยด กูเป็นเด็กเหี้ยคนหนึ่งไม่ได้ตั้งใจเรียนยำปุ้นหลังห้องตอนนั้นหนักวัยเกรียนเคยโดน
ยำปุ้นหลังห้อง
ไม่มีใครเขียนกูไม่รู้ใครเลี้ยวใครจริงใครเทียมกูเป็นเด็กเหี้ยนี่กูยอมรับเรื่องเหี้ยเหี้ยไม่มีใครรองรับแกกูมีน้อยแต่ก็เหมือนกองทัพและกูทำมาเองทั้งหมดตั้งแต่ในตอนนั้นจนถึงในตอนนี้กูไม่เหมือนคนเก่าแผลที่ข้อศอกและก็ด้านบนเขาเป็นประสบการณ์ที่กูแข็งแรงและวิถีชีวิตที่มันเหมือนชนเผ่าโตกับแก๊งโชว์กับแก๊ง
อืม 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 อืม
กูพันโรกับแก๊งกูโฟลกับแก๊งแดกโรกับแก๊งและกูพาเพื่อนมาโชว์กับแชงเองทั้งหมดอยู่กันในความมันแค่ได้มี
อืม
กูยัง in the roll ในรายการที่กูไป finally กูยังคงยังอยู่
ดี
Walking in the gangway สังคมที่ฆ่ากันแย่งแบง
เออ
แล้วแต่ว่าใครจะตาย
น้องคนนี้ก็แรปดี เราเคยเห็นเขาในที่เรา reaction ไปก่อนหน้าในรถอ่ะ
โคตรความอย่างเท่
จริง
Homie I'm a homeboy ที่กูมายังมีคนคอย Yeah I feel so cold boy เมื่อได้ยืนอยู่ข้างบนดอยยิ่งสูงยิ่งดังต้องทนให้ไหวเรื่องของเพื่อนกูเอาไม่ขายคนเข้ามาต้องเช็คให้ดีหรอกถ้ามีมีกูไม่ให้ตา
ยิ่งสูงยิ่งนั้น อืม ความหมายดีจริงๆของสลัน
ย ทำกันมาเองทั้งหมดอยู่กันในคอนมัน academy
อื ม
Two years in a row ในรายการที่กูไป finally พวกมึงยังคงยังอยู่กับที่แต่ว่ากูนั้นดูปูนกับพี่
น้องเหมาะกับผมทรงนี้มาก
เดี๋ยวผมถ้าผมผมยาวผมจะไปทำบ้าง โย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 
ทุกคนครับ เนื้อดีมาก
กูติดอยู่ในเมืองมายา yeah I can go back แค่มาส่งกูที่กูถูกทำเอากู slow down L Y T to the B K K yeah get some like you know everybody No กูไม่ใช่แค่จะ
อื ม
get the money so กูอยากจะทำ a hometown yeah you know how แล้วกูจะทำจนกูจะ fucking do ไม่ได้จะต้องมีกู fucking cold แต่มึงก็รู้ได้ I will running flow และใครที่บอกว่ากูเป็น fake shit no แต่มึงไม่รู้หรอกว่ากู made it home มาช่วยกูจะไม่ให้ใครทำไม่ใช่ทางใครแต่นี่มันเวใจดำบอกกับมามาจะทำเพลงให้ดังกูรักสันแต่กูไม่เกลียดไม่ชังมันดีกูจะไม่ให้ใครทำไม่ใช่ทางกูแต่นี่มันเวใจดำบอกกับมามาจะทำเพลงให้ดังกูรักสันแต่กูไม่เกลียดไม่ชัง
อืม โคตรเป็น
ทำกันมาเองทั้งหมดอยู่กันในความมัน
มันมีท่อนสูงว่าแบบ
Two years in a row ในรายการที่กูไป finally พวกมึงยังคงยังอยู่กับที่แต่ว่ากูนั้นดูปูนกับพี่
เพลงนี้ดีอ่ะ มันเป็นเหมือนเพลงซึ้งในแรปอะครับ
อืม
เนาะมันเป็นเหมือนเพลงซึ้งในเวอร์ชันแรปอะ
เย็ดแม่ไอ้เฮียกูไม่รู้หรอกใครเลียวไม่เลียวไอ้สัตว์รู้แค่ว่ากูทำกับเพื่อนกูมาตั้งนานแล้วไอ้เฮียกูทำกันมาตั้งแต่กูอายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบมึงไม่รู้คุยอะไรหรอก
เออ เออ
ฟาดมันฟาดมัน
ไอ้สัตว์ตอนนี้กูอายุสิบหกกูซื้อบ้านให้เพื่อนกูอยู่ให้พ่อให้แม่กูอยู่ไอ้เด็กเฮียเชิญมึงด่ากันไปเลยไอ้คุย
ฟาดมันฟาดมัน
ยอดอ่ะ
ยังไง
อายุสิบหกซื้อบ้านซื้อให้บ้านให้พ่อกับแม่ซื้อให้เพื่อน อุ๊ยทำนองตอนปิดท้ายโคตรโคตรเจ๋งอ่ะ อ
โอ้
ื
ย
ม เพลงนี้ยังดีมาก
ดีดี
เพลงนี้อย่างดีมาก
อืม
เพลงนี้อย่างดีมาก อ่ะตอนนี้ยังไม่ได้ดูเนื้อร้องแต่ฟังออกว่า เอาอีกแล้วแรปมันแฝงมาด้วยความสู้ชีวิตอีกแล้ว บอกมาเลยว่า ใครที่ฟังเพลงแบบเพลงนี้แล้วก็ทุกคน ท้อหรือว่าเจอแบบปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนาะในชีวิตถ้าใครที่มีความฝันแล้วยังไปไม่ถึงฝันเนาะฟังเพลงนี้เอาไว้แล้วทุกคนก็จะมีแรงผลักดันแล้วก็จะมีความฝัน
อืม
เพราะว่าในเนื้อร้องเนี้ยที่เพื่อนๆเขาหรือสลันได้ร้องเนี่ยมันบอกถึงความสู้ของทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือพวกเขาพยายามที่จะฝึกฝนแล้วก็ทำในสิ่งที่รักให้มันประสบความสำเร็จ สิบหก ซื้อบ้านให้พ่อซื้อบ้านให้เพื่อนอยู่ เจ๋งมาก
เจ๋งว่ะ
เออ แล้วก็ที่เพื่อนเขาแรปอะที่เขาบอกว่าจะมาอยู่ในกรุงเทพมันไม่ได้ง่าย แล้วก็มาสร้างทาวน์โฮมมาอยู่แล้วก็พยายามทำเพลงออกมาอะไรอย่างเงี้ย เออ นั้นเดี๋ยวเราไปดูเนื้อร้องนิดนึงดีกว่าเพราะว่าไหนๆก็เตรียมมาแล้วนะครับ
จ้ะ
เนื้อเพลงของ Academy เนอะเขาบอกว่ากูทำกันเองมาทั้งหมดอยู่กันในคลับมา Academy two years in the row ก็คือ สอง ปีในรายการที่กูไป
อืม
Finally ก็คือ The Rapper นั่นแหละ พวกมึงยังคงย่ำอยู่กับที่แต่ว่ากูนั้นนั่งดูดหุ้นกับพี่ คือเรารู้สึกว่าสลันพยายามจะบอกทุกคนที่มีฝันและหยุดและไม่ได้ทำความฝันนั้นว่าในขณะที่สลันนะไปออกรายการ ในขณะที่พยายามอยู่ในคลับกับเพื่อน Academy สองปีเนี้ยที่พยายามทำให้มันสำเร็จ เพราะลงมือทำนั่นเอง ในขณะเดียวกันยังมีบางคนที่ฝันแต่ย่ำอยู่กับที่เพราะไม่ลงมือทำ นะครับ เพราะเอ็ดแม่เดี๋ยวกูไปถึงที่ขายความจริงกูไม่ขายดราม่าตอนที่กลับไปขายหุ้นไม่ได้ขายยาบ้ากูเขียนเพลงกันมาตั้งหลายบาร์มากจากนี้ไปกูขอสัญญาว่าที่อะไรไม่ดีกูจะตัดทิ้งออกไปเอาเลยชัดเชิญมึงไปตัดสินใจมึงก็เหมือนชอยที่เพิ่งตัดทิ้งไปกูอยากพูดอะไรก็พูดกูไม่เคยตัดลิ้นใครอ่ะกูไม่สดแม่กูคงคอไม่ตกแก๊งกูนอนสบายมีสาวให้เพื่อนกูต้องดองไม่ เนี่ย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 มีสาวให้เพื่อนกูต้องดอไม่ <laughs> ดอ
ว่าแล้วมันต้องมีดอไม่หมด
ดอไม่หดก็คือพูดง่ายๆว่าเออเนี่ย เนี่ยดูแลเพื่อนได้ดูแลอะไรได้แต่กูไม่ยอมให้ใครมากดมาลองได้หมดพี่กูทำผิดไปคนน้ำตาเหลือมันยังไม่พอให้หยดกูเป็นเด็กเหี้ยคนหนึ่งไม่ได้ตั้งใจเรียนย่ำพุ่นหลังห้องตอนนั้นนะวัยเรียนเคยโดนบูลลี่เคยไม่มีใครเคียงกูไม่รู้ใครเรียวใครจริงใครเทียมคือตอนนั้นยังเด็กมากโดนโดนบูลลี่เอยเด็กหลังห้องเอยไม่
อืม อืม
ไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจริงใจหรือไม่จริงใจเนาะกูเป็นเด็กเหี้ยอันนี้กูยอมรับเรื่องเหี้ยไม่มีใครรองรับแก๊งกูนี่น้อยแต่เหมือนกองทัพก็คือพูดง่ายๆว่ามีเพื่อนน้อยแต่เป็นเพื่อนที่มีคุณภาพ
ใช่
อ่าแล้วกูออกมาทำเองทั้งหมดตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้กูไม่เหมือนคนเก่าแผลที่ข้อศอกและด้านบนเข่าเป็นประสบการณ์ที่กูแข็งแรงประสบการณ์ที่อ่าความเจ็บปวดทำให้เขาสตรองขึ้นและวิถีชีวิตที่มันเหมือนชนเผ่าโตมากับแก๊งโซแก๊งสุพรรณรวมกับแก๊ง อ่ะแล้วมันก็จะกลับไปวนเหมือนเดิมอีกเนาะ
อืม
เพลงนี้ดีมากเพลงนี้ดีมากก็คือสลันเขาก็จะเป็นแรปที่เน้นเรื่องของความหมาย อยู่แล้วนะครับที่เน้นเรื่องของความหมายคือถ้าให้สลันร้องเพลงแรปแล้วซึ้งรับรองว่ามีน้ำตาตกเหมือนที่เราน้ำตาตกมาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้เรื่องขอบคุณที่รักกันที่เรา reaction ไปเนาะอ่ะรู้สึกยังไงบ้างก่อนปิดท้าย
ก็รู้สึกว่า น้องอ่ะมี มีความพัฒนาแล้วก็ นั่นแหละ น้องเก่งใช่น้องเก่งครับ
พัฒนาการไงเพราะว่า ดีขึ้นเยอะมากนะครับผม
ใช่
พวกเราสองคนก็จะติดตามผลงานน้องต่อไปนะครับ แล้วก็มาแนะนำกันได้นะครับ เพลงอื่นๆเราจะ อยากติดตามแต่ก็ยังไม่อยากดูคลิปไง เพราะว่าเราทำ reaction ไงเราก็อยากจะมา reaction ที่ที่เรายังไม่เคยดูจริงๆอ่ะเราขอดูผ่านๆแล้วก็จะมาเปิดดูไปพร้อมกับทุกคนดีกว่าเนาะ แล้วครับถ้าชอบคลิป reaction แบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับ แนะนำเพลงเข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเขาก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ